โพชฌงค์ข้อที่สองคือธรรมวิจัย ธรรมวิจัยในพระพุทธองค์ทรงเป็นนักวิจัยมานานแล้วนะ อาตมาภาพเคยบอกในที่บรรยายหลายแห่งว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ เพราะทำงานวิจัย เกิด พระองค์ทรงเป็น คนช่างสังเกต เห็นคนแก่คนป่วยคนตายก็เห็นสรุปว่า มันเป็นทุกข์ นี้ทำยังไงอย่าให้เป็นทุกข์ ก็ต้องแสวงหาวิธี ออกทำงานวิจัย ธรรมวิจัยก็คือค้นหาธรรมที่ถูกต้อง ค้นหาสิ่งที่ถูกต้อง ที่มีเหตุมีผล ถูกต้องอย่างแท้จริงใครคัดค้านไม่ได้ ใครรับฟังแล้วก็ต้องยอมรับ เพราะว่าพระองค์ทรงวิจัยมาแล้ว ได้งานเป็น สิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบนั้น เราจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมก็ได้ คือสิ่งที่ค้นพบใหม่เป็นความรู้ใหม่ เป็นสัจธรรมที่ใหม่เมื่อก่อนก็สอนกันเรื่องสัจธรรมเหมือนกันนะ แต่มันของเก่าแล้ว สิ่งที่ค้นพบใหม่นี่หนีดีกว่าเหนือกว่าจริงกว่า ให้ผลดีเลิศกว่า เนี่ยการวิจัย เขาจึงต้องทำเพื่อให้ได้ องค์ความรู้ใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรม พระองค์ทำงานวิจัยหกปี จากสำนักต่างๆและก็วิจัยอิสระ อีกระยะหนึ่ง ก็ทรงค้นพบ ความจริงก็คือค้นพบว่าความทุกข์มันคืออะไร เหตุให้เกิดความทุกข์มันคืออะไร แล้วเรา จะหวังอะไรก็คือหวังความสุข ความสุขคืออะไร ไปให้ถึงความสุขนั้นได้อย่างไร ก็ต้องใช้อริยมรรคมีองค์แปด ใครอยากจะมีความสุขที่ถาวรก็ต้องไปตามนี้ ใครสุขแบบ สุขๆดิบๆก็สุดแล้วแต่ไปกันได้เรื่อยๆนะ นี่แหละคือ ธรรมวิจัย พระองค์ทรงวิจัยค้นหาธรรมะ พบสมบูรณ์แล้วนะ ใครนำไปใช้ก็ได้ทั้งนั้นไม่หวงไม่หวงนะ